ได้ได้
ใช่
ตอนนั้นมาติดน้ำตรงโน้นเหรอ
ใช
มาติดที่ตรงติด
่ เออ
แต่ตอนเขารถติดที่ตรงแต่ว่าหรือว่าเขาไม่ติดที่ตรง
ใช่
แล้วมาครูตักน้ำ แล้วมาครูของนายตังตักน้ำทำไม
เอ๊ะมันตักน้ำทำไมนะ
เอ่อ น้องมาครูนายตังตักน้ำมาอ่านรถนะป๊า
ครับ
ตังตังมา
อ่ะสวัสดีหน่อยแล้วสวัสดีครับ อ่ะสวัสดี แล้วสวัสดีกล้องหน่อยแล้ว สวัสดีครับสวยๆแล้ว เอาเร็วเอ้าทำไมอ่ะอายสิไม่ต้องอาย สวัสดีครับ
ป้าหวานเนี่ยมันคือแม่คนถูก
ครับ อุ้ยมันคืออะไรนะ
มันคือแค่
เออ
ป้าบอกว่า
เออ
ป้าหวานนี่มันคืออะไร
มันคืออะไรนะไหน
ไม่ไม่ใช่ที่ใส่สีมัน
อันนี้เหรอ อันนี้มันคือกระดานวาดรูปครับ
ก็ดังที่ใส่ของนั้นก็มาตรงนี้ก่อนแล้วก็
ใช่
กลมก่อนแบบนี้ป้าป่า
ครับ
คนนั้นเขาคล้ายว่าคุณคุณมาที่สองอันเลย
ใช่
แต่แต่ว่าแอนได้ที่โรงแรม้
โอ วาดเองได้เหรอ
ใช่
ตังตังวาดเป็นด้วยเหรอครับ
แต่ตัง ไปแต่งได้
อ๋อ
แต่ คนนั้นข้างมีสีสองอันแต่ตังตัดได้
โอ้ครูน้ำค้างมีสีสองอัน
แต่ แต่ว่าเพื่อนตัดไม่ไหว
เออ
ทำไมเส้นเบิด
ครูน้ำค้างมีสีสองอันสีอะไรบ้างครับ
เอ็ม สีดำ
สีดำ
สีเขียว
สีเขียว
สีฟ้า
สีฟ้า
แล้วก็มีตะกร้าสี
โอ
เหลืองด้ว้ย
ทำไมสองอันทำไมมันมีเยอะจังอะครับ
เออ คนนั้นเขาเอาต่อเอาไว้ละวาดรูป
เออเอาไว้วาดรูป
ใช่ ว่าว่าเนี่ยมันคือตัวอะไร
มันคือตัวอ่า ก็อดซิลล่าครับ
ตัวสีลาคิงคองเหรอ่
ใช ก็อดซิลล่าคิงคองครับ
ตัวที่เรามาตอน ที่เรามาเมื่อกี้จริง
ใช่ครับ
ป้าป้าดูที่มันฝนตกอีกแล้วสิ
ใช่มันเป็นพายุลมครับ
ฝนมันจะมาแล้วเหรอ
อ่าฝนก็จะมาด้วยเหมือนกันครับ
ป้าป้าไปแล้วอะไรเราเด้อก่อนฝนจะตกก่อนเด้อ
ครับ ครับ วันนี้ตังๆได้กินข้าวกลางวันที่โรงเรียนไหมครับ
ถ้ากิน
กินข้าวกับอะไรครับ
แต่ตังแต่ตังกินลูกค่ะ เอากับข้าวที่ตรงนั้นนะจะไม่ได้ที่จะจะล้างหน้า
อืม เหรอ
ว่าแต่ว่ากระเป๋า ตรงนี้ไม่มีกระเป๋าตรงนี้เรามีอยู่
อืม
ป้าป้าใส่ถุงไว้ให้จะจะ ให้จับที่ป้าป้า
ครับ
แต่ตอนนั้นน้องที่ว่าคุณเองตั้งที่
ครับ
ป้าป้าหนูป้าป้าที่ตรงนั้นจะทำไม่ได้จริง
อืม
ป้าป้ากระเป๋าจะตั้งก็ ล่วง
ครับ
ป้าป้ากระเป๋าจะตั้งกรอบล่วงละเด็ก
ครับ
ป้าป้า